วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะครับคุณดารรัตน์แตงไทยแล้วก็ขอบคุณโค้ชพี่เลี้ยงนะครับ โค้ชอุเทนตาคำนะครับแล้วก็สวัสดี พี่น้องทุกคนในอุตรมาวีนะครับวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าไข้ขึ้นมา2 วันแล้วนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็ ตั้งใจที่จะมาแชร์ประสบการณ์มาบอกเล่า บางส่วนให้กับพี่น้องได้รับฟัง นะครับ ว่า โลกมันเปลี่ยนนะครับเมื่อโลกมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย การเปลี่ยนถ่ายของโลกณปัจจุบันนี้กำลังเข้าสู่ในเรื่องของ โลกดิจิตอลนะครับฉะนั้นการเตรียมตัวของเราเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับเพื่อรองรับในโลกของอนาคตนะครับซึ่งถ้าเราพูดกันนะวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า พูดกันนะ วันนี้ชั่วโมงนี้หลายคนก็ยังลังเลและสงสัยแต่ถ้าเราย้อนอดีตไปนะครับ เมื่อตอนที่มีคนมาพูดกับเราว่านะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะคุยกัน ทั่วทุกมุมโลกแล้วจะเห็นหน้ากันในตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อแต่วันนี้มันเป็นจริงนะเช่นเดียวกันนะครับ ธุรกิจในเรื่องของ การเงินนะครับณปัจจุบันนี้ นะครับการเงินกำลังเข้าสู่โหมดในเรื่องของดิจิตอลนะครับซึ่ง เมื่อเรารู้ว่ามันกำลังเข้าสู่ในโหมดของดิจิตอลเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวอย่างไรเพื่อจะรองรับและเพื่อจะ มีข้อมูลให้เยอะ เพื่ออะไรครับเมื่อเรามีข้อมูลเยอะเนี่ยเราก็จะสามารถอยู่ในโลกของดิจิตอลได้อย่างปลอดภัยครับเพราะโลกในดิจิตอลมันจะมีอยู่2อย่างครับที่หลายคนไม่รู้นะครับ โลกดิจิตอลก็คือโลกที่เสมือนจริงกับโลกที่จริงนะครับต้องบอกก่อน นะครับโลกของดิจิตอลมันจะมีอยู่2อย่างครับโลกเสมือนจริงนะครับซึ่งวันก่อนเนี่ยผม มีน้องอยู่คนหนึ่งนะครับเขาบอกว่า พี่โลกเสมือนจริงเนี่ยน่ากลัวมากกว่าโลกดิจิตอลในเรื่องของความจริงนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าในยุคนี้สมัยนี้ในเมื่อการเงินมันเปลี่ยนถ่ายนะครับการเงินมันเปลี่ยนถ่ายมาสู่ในเรื่องของยุคดิจิตอลนะครับอย่างเมื่อเช้านี้ก็ โค้ชอุเทนก็ได้เล่าถึงว่ามีบางบริษัทนะครับที่ทำเหรียญที่เรียกว่าเหรียญมโนนะครับนี่แหละครับที่ผมกำลังจะบอกว่าโลกดิจิตอลที่เสมือนจริงเนี่ยอันตรายมากๆต้องระวังนะครับเพราะอะไรครับเวลาเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยบางคนนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าอยู่ประเทศไทยแต่เขาบอกว่าอยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็ถ่ายรูปให้เราดูนะครับ แล้วเปิดกล้องวิดีโอให้เราดูให้เราเห็นนะครับ และก็ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมีวิวัฒนาการ ดังนั้นเราต้องตามให้ทันนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับหลายคนมักจะบอกว่า ต่อไปเนี่ยมันคงยุ่งยากและลำบากในการใช้ดิจิตอลหรือที่เรียกว่า digital wallet หรือเงิน ในเรื่องของเงินคริปโตนะครับ ผมต้องเรียนกับพี่ๆทุกท่านแบบนี้ครับ <coughs> ขออภัยครับ ผมต้องเรียนกับพี่ๆทุกท่านแบบ นี้ครับว่าวันนี้นะครับถ้าวันนี้นะครับโค้ชอุเทนนะครับ ประกาศในห้องนี้80กว่าท่านนะครับว่า ให้เงินใช้คนละ1ล้านบาทนะครับ ให้ทุกคนเลยครับที่เข้ามาในห้องนี้ให้เงินคนละ1ล้านบาท มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับ ว่า สิ่งที่ทุกคนคุ้นเคย และสิ่งที่ไม่ต้องสอนกันเลยก็คือการใช้เงินครับ วันนี้ครับ ถ้าโค้ชอุเทนให้เงินคนละล้าน ผมเชื่อว่าไม่ต้องบอกวิธีการใช้ครับในวันนี้ นะว่าใช้เงินอย่างไรต้องเอาไปแจกเด็กเอ็นเท่าไหร่ต้องเอาไปบริหารการจัดการเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่า การใช้เงินนะครับหลายคนอาจจะหัวเราะนะครับพอผมพูดเรื่องนี้นะครับการใช้เงินเนี่ยเราไม่ต้องสอนกันเลย แต่การเก็บเงินครับวันนี้ นะการเก็บเงินหลายคนนะ เก็บเงินได้น้อยเพราะอะไรครับเราไม่รู้รูปแบบของการเก็บเงินว่าทำอย่างไรมันถึงจะมีมากขึ้น อย่างเมื่อกี้ที่ลุงอ้วนสัมภาษณ์นะครับ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่สัมภาษณ์เมื่อกี้ว่า ไป swap เหรียญได้ไหมนะครับอูตอนมาวีสามารถ swap เหรียญข้างนอกก็ได้แต่ข้อดีระหว่างการ swap เหรียญกับซื้อในอูตอนมาวีวันนี้เราต้องบอกเขาให้รู้และชัดเจนนะครับว่า วันนี้คุณซื้อข้างนอกสมมุติคุณซื้อ10,000 เหรียญครับคุณต้องรอราคาขึ้น นะครับคุณต้องรอราคาขึ้นคุณมี10,000 เหรียญก็ยัง10,000 เหรียญเท่าเดิมครับ แต่ถ้าคุณซื้อกับอูตอนมาวีนะครับเหรียญมันจะงอกได้นั่นหมายความว่าอะไรครับ คุณจะมีปันผล 0.2% ขึ้นวันทุกวันจากการที่คุณซื้อใน มาวี
เริ่มรสชาติรสอะไร
ระหว่างซื้อแล้วเหรียญงอกได้
โอเค
กับซื้อแล้วเหรียญงอกไม่ได้
เลยพี่สองก็เลยให้น้อง
ต้องพิจารณาดูครับว่าเราจะซื้อกับที่ไหน และอูตอน และมาวียังเปิดโอกาสให้เราทำการตลาดนะครับ ทำการตลาดได้ด้วยนะครับฉะนั้นคนที่ทำการตลาดก็จะมีรายได้จากที่เรียกว่าค่าแนะนำเห็นไหมครับ ฉะนั้นมันมีช่องทางที่1เหรียญงอก2ได้ค่าการตลาดด้วย อันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้ถ้าเราซื้อ ใน มาวีกับซื้อข้างนอกหรือสวอปเหรียญข้างนอก นะครับที่ผมยกตัวอย่างให้เราต้องถามใจเราดูว่า เราจะซื้อที่ไหน นะครับส่วนตัวผมแล้วก็หลายๆคนผมเชื่อว่าซื้อในอูตอนมาวีแล้วก็เราจะเห็นความตื่นเต้นที่โค้ชอุเทนมาเล่าให้ฟังทุกเช้านะครับข้อมูลทุกเช้า ในแต่ละวันนะครับว่า อูตอนมาวีมีการเจริญเติบโตนะครับขึ้น ทุกๆวันให้เราเห็นนะครับตื่นเช้ามาก็จะตื่นเต้นแล้วเหรียญขยับขึ้นแล้ว นะครับ ในเรื่องของคริปโตนะครับมันมี หลายสกุล มากๆนะครับซึ่ง ในเหรียญคริปโตเนี่ยเมื่อมันมีหลายสกุลแล้วนะครับเราต้องดูว่าคริปโตนั้นเป็นคริปโตของจริงหรือเปล่าแต่อูตอนเหรียญอูตอนเป็นเหรียญคริปโตของจริงไม่ใช่เหรียญมโนหรือไม่ใช่เหรียญกงเต็กไม่ได้มโนว่ามันจะขึ้นแต่มันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีอุปสงค์และอุปทาน นะฮะ ซึ่ง ตัวนี้แหละครับที่มันจะทำให้เหรียญของเราเนี่ย ขึ้นลงตาม demand supply นะครับขึ้นลงตาม demand supply หรือความต้องการเมื่อคนมีความต้องการเยอะนะครับ แล้วเหรียญน้อยราคามันก็จะขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งส่วนหนึ่งนะครับก็จะถูก burn ทิ้งหรือเผาทิ้ง นะครับอันนี้ก็คือส่วนข้อดี ที่อูตอนมาวี ได้ขยายชุมชนไปกว้าง ทั่วโลกนะครับไม่ได้ทำเฉพาะประเทศไทยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอูตอนทำทั่วโลก นะครับไม่ใช่เพราะ ประเทศไทยที่เดียวฉะนั้นถ้าทำที่ประเทศไทยที่เดียวผมว่า โอกาสที่เหรียญมันจะมีราคาขึ้นหรือโอกาสที่มันจะเติบโตผมว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควร นะครับแต่วันนี้เขาทำการตลาดกันทั่วโลกนะครับและก็มีชุมชนมี demand supply นะมีบล็อกเชนเป็นของตัวเองโดยที่ไม่ต้องพึ่ง chain ของคนอื่นนี่คือ ข้อดีของอูตอนนะครับข้อดีของเหรียญอูตอนที่มี chain เป็นของตัวเองมีบล็อกเชนเป็นของตัวเอง นะครับโดย ไม่ต้องไปพึ่ง chain ของคนอื่น ฉะนั้นการที่มี chain เป็นของตัวเองเนี่ย นี่แหละครับมันสามารถตรวจสอบเหรียญได้เมื่อตรวจสอบเหรียญได้นะครับ ว่าเป็นเหรียญจริงหรือเหรียญปลอมคนก็เริ่มมีความมั่นใจที่จะเข้ามาถือครองในเรื่องของเหรียญอูตอน นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเกริ่นไป ก่อนหน้านั้นว่าวันถ้าเราให้ เงินคนละ1 ล้านเราไม่ต้องบอกวิธีใช้นะครับว่าจะใช้ยังไง นะครับ ทุกคนมีวิธีใช้อยู่แล้วง่ายมากนะครับวิธีใช้ นะครับแต่ถ้าถามว่าเก็บเงินยังไงให้ ได้มากๆงั้นวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปในเรื่องของการเข้ามาสู่โหมดดิจิตอล เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกให้แนะนำเก็บทองคำไว้ นะครับเก็บทองคำไว้แต่ตอนนี้นะครับ มีหลายกูรูในตลาดหลักทรัพย์หรือ คนที่มีความรู้ด้านในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีออก มาเปิดเผยว่าให้เก็บคริปโตที่เป็นเหรียญจริงเป็นเหรียญจริงนะครับมันจะสามารถเพิ่มมูลค่าของเราได้และมันจะสามารถทำให้เราร่ำรวยได้จริงเราต้องวิเคราะห์นะครับต้องวิเคราะห์ให้ชัดเจนว่าวันนี้นะ ถ้าเราเก็บเหรียญที่มันราคาแพงครับ เงินเรามีน้อยโอกาสที่จะเก็บเหรียญได้มากเนี่ย มันก็คงยากแต่วันนี้นะครับ ทำไม เหรียญอูตอนมันน่าเก็บเพราะว่ามันยังเป็นเหรียญต้นน้ำราคาจับต้องได้ เมื่อราคาจับต้องได้เนี่ยเรามีเงิน น้อยเราก็สามารถซื้อได้สะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับจนมีจำนวนมากเรื่อยๆจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือข้อดีของเหรียญต้นน้ำนะครับถ้าวันนี้จะไปเก็บบิตคอยน์ลองคิดดูนะบิตคอยน์ 900,000 กว่าครับต่อ1เหรียญ นะครับค่อนข้างที่จะ ยากนะครับกว่าจะได้1เหรียญเนี่ย หลายคนอาจจะมีกำลังแต่หลายคนอาจจะไม่มีกำลังในการเก็บเหรียญตรงนี้ ฉะนั้นนะครับอูตอนมาวีผมถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำที่น่าเก็บมาก นะครับ และน่าทำกำไรนะครับน่าทำกำไรกับเหรียญนี้นะครับซึ่ง ผมได้ฟัง จากในคนขอนแก่นที่พูดนะครับและผมก็ประทับใจผมก็จะบอกทุกครั้งว่า สิ่งที่ท่านนายพลคนขอนแก่นพูดนะครับก็คือมาที่นี่นะครับ ไม่มีคำว่าหลอกลวงนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในคำพูดของท่านแล้วท่านลองคิดดูนะครับหลายๆคนลองคิดดูนะครับว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีทรัพย์สินหรือมีสินทรัพย์หรือมีเงินเยอะแยะมากมายเขาก็ยัง มาถือครองในเรื่องของเหรียญอูตอน นะครับอย่างในพลคนขอนแก่นอย่าง โค้ชอุเทนอย่างเงี้ยอย่างหลายๆคนนะครับก็มาถือครองในเรื่องของเหรียญอูตอน แล้วก็อย่างที่บอกครับไม่ว่าจะ search ไปที่เกาหลีใต้ไม่ว่าจะ search ไปที่ไหนครับทั่วทุกมุมโลกนะครับ เราก็ได้เห็นคนถือครองหรือเราจะตรวจสอบในเรื่องของ transaction ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ transaction มันขึ้นตลอดทุก วินาทีนะครับณตอนนี้ นั้น คนที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับ ว่า เข้ามาสู่โหมดในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการเงินนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จจะต้องนะครับมีข้อมูล ที่แน่นพอสมควรนะครับ วันแรกที่เรายังไม่มีข้อมูลครับให้เราเรียนรู้เรียนจากผู้รู้นะครับเรียนจากไหนครับจากโค้ชอุเทนนะครับเรียนจาก ท่านนายพลคนขอนแก่นเรียนจากไหนครับกูรูหลายๆคนที่ผมไม่ได้เอ่ยในห้องนี้มีเยอะมากนะครับพี่ๆหลายๆคนที่มาพูดในตอนเช้านะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเองไม่ได้รู้จัก ชื่อพี่ๆแต่ว่าพี่ๆมาให้ข้อมูลให้ความรู้ในทุกเช้าทุกเย็นรู้สึกประทับใจนะครับเขามี เขาเรียกว่าอะไร มีจิตสาธารณะที่มาแบ่งปันในเรื่องของข้อมูลทำให้หลายๆคนได้รับรู้รับทราบในเรื่องของข้อมูล นะครับ และเอาข้อมูลตรงนี้ไปถ่ายทอดให้ถูกต้องนะครับ อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ก่อนหน้านั้น นะครับ ในครั้งก่อนที่ผมพูดไว้คนที่จะประสบความสำเร็จนะครับพื้นฐานจะมีอยู่4อย่าง ข้อแรกต้องเป็นคนดีครับ ถ้าคุณเป็นคนดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนสนับสนุนนะครับดีอย่างเดียวไม่พอนะอันนี้เรามาทบทวนครั้งที่แล้วนะ เราต้องเก่งด้วยนะครับแต่ความเก่งสามารถพัฒนากันได้พัฒนาจากไหนครับพัฒนาจากห้องประชุมออนไลน์แบบนี้พัฒนาจากผู้รู้นะครับ ซึ่งเราสามารถเรียนรู้กันได้เก่งดียังไม่พอเราต้องเป็นคนที่ คิด เป็นวางแผนเป็น นะครับข้อที่4ก็คือสื่อสารยอดเยี่ยมนี่คือแค่พื้นฐานของคนสำเร็จเท่านั้นนะครับ4ข้อนี้คือพื้นฐานเท่านั้นครับมันยังมี ดีเทลลึกๆอีกหลายข้อที่คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องวางพื้นฐานอย่างไรนะครับนี่แค่4ข้อพื้นฐานของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับถ้าคุณมี4พื้นฐานนี้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ และคุณสามารถต่อยอดไปหาความรู้อื่นๆได้นะครับและคนที่จะประสบความสำเร็จในโลกของการเงินอย่างที่ผมบอกครับ ข้อแรกเลยนะครับ <coughs> เวลาคุณไปชวนใครก็แล้วแต่นะครับอย่าคบคน 3-4 ประเภทนี้ 1 ลูกยายอ้างครับ อ้างไม่มีเวลาในเรื่องของการเรียนรู้นะครับอยากประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่มีเวลาในการเรียนรู้นะครับ ลูกยายอ้าง หลานยายเลื่อนครับ เพื่อนยายผัดนะครับ สามบุคคลเนี้ยอย่าไปคบเด็ดขาดคบเมื่อไหร่แล้วเราไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าคบเมื่อไหร่แล้วเราไม่ค่อยพัฒนาไปนะครับ นะ เจอแต่ลูกยายอ้างหลานยายเลื่อนเพื่อนยายผัดนะครับ นะถ้าคบ สามคนเนี้ยนะครับโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับถ้าเราอยากประสบความสำเร็จให้คบคนที่เขาเอาจริงเอาจังกับธุรกิจที่เขาทำ นะครับ อย่างวันนี้นะครับ เรามาเรียนรู้กับอูตอนมาวีทุกวันทุกเช้าทุกเย็นนะครับ แต่เวลาเราไปถามครับเราไปถามคนขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เราไปขายคนถามเขาก๋วยเตี๋ยวว่าเหรียญอูตอนดีไหมอูตอนมาวีดีไหมเขาจะบอกว่าไงครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่ก๋วยเตี๋ยวผมอร่อยแน่ๆ เห็นไหมครับฉะนั้นถ้าเราจะถามต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จที่อยู่ในวิถีของความสำเร็จหรืออยู่ในธุรกิจที่เราทำ นะครับ ถ้าเราทำอูตอนมาวีก็ถามคนที่รู้ในอูตอนมาวีครับอย่าไปถามคนนอกครับเพราะคนนอกเขาไม่รู้ นะถามยังไงเขาก็ไม่รู้ และสิ่งที่เขาจะตอบก็คือ มึงโดนหลอกแน่ๆเห็นไหมครับ นี่คือ สิ่งที่คนนอกเขาจะมาบอกเราเขาจะมาบอกเราแบบนี้ จนบางครั้งเราก็อาจจะเป๋ไปกับคนอื่นฉะนั้นแล้วนะครับอยากประสบความสำเร็จกับอูตอนมาวีให้ถามคนที่ อยู่ในอูตอนมาวีแล้วประสบความสำเร็จ นะครับ ไปบ่อย นะครับ ก็ นี่คือส่วนหนึ่งของคนที่อยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับ มุ่งมั่น แล้วก็ ขยันเรียนรู้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ในห้องนี้ นะครับเรียนรู้ แล้วก็ มีทัศนคติที่ดีผมเห็นหลายคนนะผมชื่นชมนะครับผมชื่นชมโดยเฉพาะลุงอ้วนเนี่ยเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีและหลายคนนะครับที่ผมยังไม่ได้เอ่ยนะครับ ซึ่งหลายคนก็มาแบ่งปันความรู้วันนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับทุกๆท่าน ได้รับฟังนะครับ ซึ่ง ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆของผมเนี่ยอาจ จะทำให้หลายคน ที่ ได้รับฟังมาแล้วบ้างนะครับข้อมูลที่ผมให้เนี่ยอาจจะเคยได้รับฟังมาก่อนหน้านี้บ้างนะครับก็เปรียบเสมือนอะไรครับของกินถ้าไม่กินมันก็เน่าของเก่าถ้าไม่เล่าเราก็ลืมเปรียบเสมือนเรามาทบทวน กันนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งผมเองผมเชื่อว่าหลายคนมีความมุ่งมั่นนะครับหลายคนมี ความที่อยากจะประสบความสำเร็จ นะครับไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็อยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับผมให้กำลังใจทุกคนนะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยทำได้แน่นอน และไม่เหลือกว่ากำลังแน่นอนนะครับ ซึ่ง อูตอนมาวีมีโค้ช มาสอนงานมาเทรนงานมาบอกเล่าให้เรานะครับมีธุรกิจ เครือข่ายนี้นะครับที่มีคนประสบความสำเร็จนะครับมาคอยบอกมาคอยสอนเรานะครับถ้าเราจะทำธุรกิจร้านอาหารนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าจริงหรือเปล่าอย่างที่ผมพูดนะครับ ถ้าเกิดเราทำร้านอาหารอยู่เราไปถามคู่แข่งเราว่าทำอย่างไรเนี่ยเราถึงจะขายดีคู่แข่งเราไม่มีการบอกเราแน่นอน นะครับแต่ ในธุรกิจเครือข่ายเมื่อมีคนประสบความสำเร็จหรือธุรกิจอูตอนมาวีครับเมื่อมีคนประสบความสำเร็จนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จจะมาบอกเล่าจะมาบอกวิธีให้เราเพื่อให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ ฉะนั้นจงลอกเลียนแบบคนที่ประสบความสำเร็จนะครับอยากได้สิ่งไหน นะครับอยากเป็นแบบไหนให้ลอกเลียนแบบ คนที่เราอยากเป็นนะครับซึ่งอย่างโค้ชอุเทนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าข้อมูลท่านแน่นนะครับในทุกๆเช้าเราฟังแล้วก็ตื่นเต้นหรือหลายคนฟังแล้วก็มีพลังด้วย นะครับ <coughs> ก็ ใช้เวลามาพอสมควรนะครับ ก็ผมเองก็แบ่งปันเรื่องราว เล็กๆน้อยๆวันนี้นะครับก็ไข้ยังขึ้นอยู่นะครับก็ยังกินยาทุก4 ชั่วโมง นะครับก็ต้องขออนุญาต พี่ๆนะครับ วันนี้ก็อาจจะใช้เวลาน้อยไปหน่อย นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ หลายคนนะครับเคยถามผมว่าเอ๊ะนักมวยมาทำธุรกิจได้เหรอทำได้ครับซึ่งนักมวยเนี่ยก็ต้องบอกว่า คนที่ชกมวยแบบผมนะครับ โอกาสที่จะชกมวยตลอดชีวิตเนี่ยยากนะครับในวัย30กว่าๆเนี่ย ชกไม่ได้แล้ว ต้องหาธุรกิจ ที่จะทำและก็ต้องหา งาน ที่สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะครับ ผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเป็นนักมวยเนี่ย ตอนที่อยู่บนเวทีนะครับก็เป็นนักสู้คนหนึ่งอย่างลุงอ้วนบอกนะครับ พอเรามาอยู่ข้างล่างนะครับ วันนี้มาทำธุรกิจเรา ก็มีใจเป็นนักสู้พกใจที่เป็นนักสู้มาด้วยนะครับการทำธุรกิจนะครับถ้าเราใจไม่สู้นะครับ ใจ ท้อแท้นะครับทำอะไรแล้วเลิกง่ายๆโอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ยากพอสมควร นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ำคืนนี้ผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ก็คืนไมค์ให้กับ MC ครับขอบคุณครับ
ครับครับ ก็ ลืมไปครับว่า MC ยังไม่เข้ามานะครับ ลุงอ้วนก็ทำการแทนนะครับก็
เข้ามาแล้วค่ะเข้ามาแล้วคุณลุงอ้วนค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะลุงอ้วนขอบคุณมากๆเลยฟังอยู่ค่ะฟังอยู่ <laughs> ต้องขอบคุณคุณ กรอารมณ์ดีมากๆแล้วได้แนวคิดตรงนี้เนาะแล้วก็ในเมื่อเรามั่นใจกับเหรียญอูตอนนี้แล้วเป็นไงคะเราจะรีรอทำไมถูกไหมคะไม่ควรรีรอคือรอเรารอโอกาสหรือเรารออะไรสิ่งที่เราทำให้คือ ไม่ต้องลังเลสงสัยเหมือนที่ท่านนายพลพูดนะดีที่สุดแล้วไม่ต้องคิดมากในเมื่อเรามั่นใจกับเหรียญตรงนี้แล้วเนาะเพราะฉะนั้น เราเข้ามาในห้องประชุมทุกวันทุกวันเนี่ยเพื่อที่เราจะเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองไม่พอเราก็ไปถ่ายทอดกับพลังบวกที่เราได้รับตรงนี้นะคะต้องขอขอบคุณไม่ว่าจะเป็น คุณกรอารมณ์ดีก็ผู้แชร์แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือผู้นำที่นำเหรียญตรงนี้มาให้เราได้ถือครองนะคะคือท่านนายพลคนขอนแก่นนะคะเดี๋ยวคุณขอดูเวลาสิอ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวขอท่านนายพลท่านทำคือให้การให้นี่เป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นอะไรที่เราภูมิใจด้วยเนาะแล้วคนรับก็ภูมิใจแล้วทีนี้เรามั่นใจกับเหรียญตรงนี้แล้ว ถ้าเกิดเรามั่นใจกับเหรียญตรงนี้เป็นเหรียญที่เหรียญจริงคือวันนี้ก็ถึงไปเจอลูกค้าเนาะแล้วก็เขาก็ถามคำถามมาว่า คุณจะมั่นใจได้ยังไงทีนี้ เราก็ฉายสไลด์ขึ้นให้ดูเลยว่ามาจากไหนยังไงแบบไหนสามารถเช็ค real time ได้เลยนี่ถ้าคุณลงตรงนี้นะคือคุณจะเห็นตรงรายชื่อคุณเข้ามาคืออันนี้คือระดับโลกเหรียญที่เราทำเนี่ยคือระดับโลกเลยนะไม่ใช่เราทำแค่ในประเทศไทยอย่าง คือคนเนี้ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเราก็อธิบายแบบพื้นๆนี้เขาก็แบบคือตื่นเต้นจากไม่ลงเหรียญคือลงเหรียญวันนี้จากลงเหรียญคนเดียวเขาก็สามารถที่จะไปถ่ายทอดให้คนอื่นเอาแฟนเอาคนที่เขารักเนี่ยมาเพื่อที่จะมาถือครองตรงนี้นี่แหละคือไม่ต้องคิดถ้าในเมื่อเรามั่นใจแล้วเราไม่ต้องคิดไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยเลยนี่แหละสุดยอดมากๆเลยค่ะ ในค่ำคืนนี้เนาะเดี๋ยวคุณตุ่นขอ อยู่ท่านนายพลเราอยู่ในนี้ไหมนะ เดี๋ยวจะให้นะท่านนายพล มามอบกำลังใจให้กับพวกเราก่อนนอนเนาะเราจะได้มีพลังบวกจริงวันเนี้ยเรามีพลังบวกถ้าเกิดเรามีกำลังมีพลังบวกอยู่แล้วเนาะมันจะทำให้เรา คือไม่น้อยอีกอย่างเราอย่ามองสิ่งลบให้กับตัวเองมองข้างหน้าเอาสิ่งดีๆให้กับตัวเองอย่างเงี้ยเราจะมีคือตลอดทั้งวันเนาะ เดี๋ยวนะคะอ๋อท่านนายพลไม่เข้ามาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร วันนี้ในค่ำคืนนี้สุดยอดมากๆเราได้ทั้งอารมณ์ดีได้ทั้งความรู้คือทำธุรกิจเนี่ยมันง่ายอันนี้เป็นธุรกิจของเราเนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าขาดการประชุมนะคะเพื่อที่จะมารับพลังบวกมารับความรู้ดีๆมารับสิ่งดีๆเพื่อที่จะเราจะไปบอกต่อให้กับคน ผู้ที่เรา รักผู้ที่เรานึกถึงถ้าเราไม่รักเราก็ไม่เอาไปให้เขาเนาะก่อนจากกันในค่ำคืนนี้นะคะวันนี้เราก็อัดออกก่อน 3 ทุ่มไหมคะลุงอ้วนหรืออะไรต่อไหม
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครูตุ่นนะครับ
ค่ะ
อยากจะให้น้องณัชชาโคราชเราได้ รายงานสถานการณ์ การจัด OPP วันนี้ที่โคราชให้ฟังกันสักหน่อยนะครับ
อ๋อ ดีดีดีเลยค่ะลุงอ้วนค่ะวันนี้เป็นการจัด OPP ทางโคราชเนาะเป็นยังไงวันนี้คุณถึงก็ดู ในกลุ่มเหมือนกันเนาะน่าตื่นเต้นมีคนเยอะมากถ้ายังไงเดี๋ยวให้พี่ณัชชามาแบ่งปันมาแชร์ดูซิว่าเป็นมีสถานการณ์แบบไหน ยังไงบ้างเรียนเชิญพี่ณัชชาค่ะ ฮัลโหลพี่ณัชชาคะสะดวกหรือเปล่าเอ่ยพี่ณัชชาอยู่ในกลุ่มเราไหมเนาะ
อยู่ครับอยู่ครับแต่คงไม่สะดวกมั้งครับคงไม่สะดวก
ค่ะเรียนเชิญพี่ณัชชาค่ะ อ๋อน่าจะไม่
หรือจะเป็นท่านอาจารย์โต้งก็ได้นะอาจารย์โต้งมาอยู่
โอ้ยอาจารย์โต้งอยู่เหรอนะอาจารย์โต้งได้ยินเสียงอาจารย์โต้งหน่อยสิ อาจารย์คิดถึงมากๆเลยไม่ได้ยินเสียงตั้งนานเรียนเชิญอาจารย์โต้งค่ะ อาจารย์สะดวกหรือเปล่า
ถ้าไม่สะดวกก็แสดงว่าโอ้โหงานคงยุ่งน่าดูเลยนะครับ ได้ข่าวว่า คนไปเยอะนะครับ
กูตุนไปเมื่อเช้า ตอนนี้ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะเพิ่งจะได้ทานข้าวนี่แหละก็คือตื่นเต้นด้วยลืมกินไปเลยอ่ะลุงอ้วนเพิ่งจะมากินเนี่ยเช้ากลางวันแล้วก็เย็นทีเดียวเลยตอนเนี้ย
ดูแลตัวเองให้ดีนะ
อ้าวเตรียมสิ่งที่สำคัญเนาะมันอยู่บนทางด่วนด้วยไงลุงอ้วนวันเนี้ยไม่เป็นไรค่ะลุงอ้วนก็จะมีหลายๆท่านออกไปตอนนี้เราก็อาจจะ นอนหลับฝันดีอยู่แล้วเนาะได้สิ่งดีๆได้พลังบวกได้ความตื่นเต้นดีๆอยู่แล้วเรา Good night ตอนนี้ก็ได้มั้งลุงอ้วนดีไหม สักวัน
ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
เนาะเพราะว่าหลายๆท่านก็ไม่สะดวกแล้วก็ อาจจะติดคนเยอะด้วยแหละอย่างที่เราไปอย่างเงี้ยบางทีก็ไป ไกลเนาะไปไกลแล้วก็พอกว่าจะกลับบางทีก็ขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าไงค่ำคืนนี้เนาะทุกคนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะก่อนนอนหลับฝันดีก่อนจะจากกันเนาะมาเพิ่มพลังรวมพลังกันด้วย อูตอนรวยมาวิรวยอูตอนมาวิรวยรวยรวยแบบมีพลังสุดๆเลยค่ะ เชิญเปิดไมค์ค่ะ